มาครับมาเมนูยามแลงครับ หนึ่งปลาครับ หลังจากที่เราไปหาปลาแล้ว เราก็ต้องกินปลาครับ นี่ครับ เมนูนึ่งปลาวันนี้นี่ครับ นี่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  เมนูนึ่งปลา ลวกผักตำเจียวครับ อาจจะมองไม่เห็นตัวปลา เพราะเนื่องจากว่า ควันมันปิดนะครับนี่ครับ หนึ่งปลาลวกผักครับมื้อนี้ครับ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อผู้ใดก็ได้ให้มากินข้าวแลงนำกัน โอ้แต่ว่าฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนขออนุญาตปิดหม้อกัน ฮ้อนฮ้อนโอ้ ฮ้อนครับนี่ หนึ่งปลาลวกผักตำแก้วครับมื้อนี้นี่แหละครับ อันนี้เฮา ผักเฮาก็บ่เอาอันนี้หลายครับ นี่ ผักเฮาก็บ่เอาสุกหลาย เอาซ้ำนี่ก็พอครับนี่ นี่ครับ ลวก ปลาเออบ่แม่นลวกผักหนึ่งปลาตำแก้วครับ นี่ครับ นี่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  บรรยากาศครับ บรรยากาศในวันที่ฝนตกครับ หนึ่งป่าลวกผักตำแก้วครับ เออแซ่บๆมื้อนี้